เจริญธรรมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน อาตมาภาพพระครูสังฆรักษ์สุริยาเตชวโร นำธรรมะเพื่อชีวิต เพื่อการฝึกจิต มาให้พวกเราได้รับฟังในช่วง เช้า 7 นาฬิกาเศษๆของวันที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ที่วัดไทยกรุงวอชิงตันดีซี สหรัฐอเมริกา ในช่วงเช้า บรรยากาศเย็นๆ มีน้ำค้าง มีน้ำหมอกซึ่งบางแห่งก็กลายเป็นน้ำแข็ง ติดอยู่ตามยอดใบไม้ยอดหญ้า สายๆมาก็ละลายไป ชีวิตของคนเราก็เหมือนกัน ไม่นานก็ต้องจากโลกนี้ไป แต่ก่อนที่จะจากโลกนี้ไป การที่จะทำให้จิต หรือชีวิตมีคุณภาพ ก็ต้องฝึกจิตให้คิดแต่เรื่องที่ดี เรื่องที่เป็นสาระ เรื่องที่เป็นประโยชน์ เพราะทุกชีวิตของคนเรานี่ มี จิตใจมีความคิด พูดง่ายๆคือดวงจิตเรามี connection กับตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อ สัมผัสกัน ตาเห็นรูป พอเห็นรูปปั๊บ ตานี่ก็คิดไม่เป็น ต้องส่งไปที่จิตวิญญาณ ให้จิตวิญญาณเป็นตัวประมวลผล ว่าตา ว่ารูป สวยหรือไม่สวยชอบหรือไม่ชอบ ตาไม่สามารถที่จะไปประมวลผลไปสังเคราะห์ได้ว่า รูปสวยหรือไม่สวย ตามีหน้าที่เพียงแค่เห็น หูก็เหมือนกัน ได้ยินแต่ว่าหูก็คิดไม่เป็น เสียงเพราะไม่เพราะ ชอบหรือไม่ชอบ ใจเป็นคนคิด จิตเป็นคนคิดวิเคราะห์ ตัวจิตจึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องฝึก ตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้ริมรส กายได้สัมผัสอ่อนนุ่มอะไรต่างๆ แต่ว่ากายก็คิดไม่เป็น ต้องให้จิตเป็นคนคิด เมื่อจิตเป็นคนคิดเราก็ต้องเฝ้าดูจิตด้วยสติ ทำไมเวลาไปปฏิบัติกรรมฐาน จึงต้อง หลับตาแล้วให้จิต เป็นตัวคิดแล้วเอาสติมากำหนดที่ลมหายใจบ้างที่ความคิดปรุงแต่งบ้างที่ อารมณ์ความรู้สึกบ้าง ให้สติเป็นคนกำกับ สติเป็นผู้กำกับและปัญญาเป็นผู้รู้ ว่าคิดดีหรือไม่ดี หลวงปู่ชาท่านเปรียบเทียบว่า เหมือนกับเราเอาไก่ไปใส่ในสุ่มไว้ ความคิดเหมือนกับไก่ พอใส่ไว้ในสุ่มเล็กๆมันก็คิดได้แค่ในภายในสุ่มมันก็เดินไปได้แค่เพียงในสุ่มเท่านั้น ความคิดของคนเราก็เหมือนกันถ้าเราเอาสติไปกำกับไปครอบไว้ ความคิดก็คิดได้เพียง ที่เรากำหนด ให้คิดอย่างไรแต่ว่าบางที ไก่เรามีหลายตัว มีสองตัวสมมตินะมีสองตัวเอาไปไว้ในสุ่มเดียวกัน ความคิดดีก็เหมือนกับไก่ตัวหนึ่ง ความคิดไม่ดีก็ ความคิดชั่วความคิดต่ำก็เป็นไก่อีกตัวหนึ่งมันก็จะสู้กัน มันก็จะจิกกันความคิดก็จิกกันได้ความคิดไม่ดี มีพลังเหนือกว่าก็จะชนะความคิดดี ไก่ที่มีกำลังแรงกว่า มันก็จะชนะตัวที่ อ่อนแอกว่าเหมือนกัน ความคิดของคนเราจึงมีทั้งคิดดีและคิดไม่ดี สลับปนเปกันไปเมื่อความคิดไม่ดีมีอำนาจเหนือกว่า ความคิดดีก็อ่อนแอลงความคิดดีมีอำนาจ มีพลังเหนือกว่าความคิดไม่ดีก็จะ อ่อนแอลงอันนี้เราก็มาเฝ้าดูความคิด เฝ้าดูจิตด้วย พลังของสติ หวังว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมของทุกคนทุกท่าน คงจะมีความเจริญก้าวหน้าทางจิตใจด้วยการที่มีสติเข้าไปดูความคิดนึกต่างๆ ให้ผ่านพ้นไป ขออานุภาพแห่งบุญจงเป็นผลดลบันดาลให้ทุกคนทุกท่าน เฝ้าดูจิต ที่เจริญงอกงามได้ เพราะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ลิ้นกายไม่สามารถที่จะคิดได้ใจหรือจิตเท่านั้นที่คิดเป็น ขออานุภาพแห่งบุญให้ทุกท่าน